แม่ไม่ยอมให้แกแต่งงานกับไอ้คนบ้านนอกนี่หรอกนะ ถ้าพวกแกไม่มีเงินสิบล้านมากองตรงหน้าฉันนะ ก็อย่าหวังว่าจะได้แต่งกับลูกสาวของฉัน คุณอาย เข้ามาพบฉันหน่อยจ้ะ จ้ะ
มาแล้วค่ะท่านประธาน
เชิญนั่งจ้ะ คุณอาย พอดีฉันอยากมีเรื่องจะให้เธอช่วยนะ คือว่าตอนนี้ลูกสาวของฉันน่ะได้หายตัวไป ถ้าคุณอายเจอลูกสาวของฉันนะคะ ฉันจะให้เงินรางวัลคุณอายหนึ่งล้านบาทค่ะ
โห หนึ่งล้านบาท ได้ค่ะได้ค่ะท่านประธาน
ถ้าได้เรื่องยังไงคุณอายแจ้งฉันด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ
มีอะไรก็ไปทำต่อเถอะ
ค่ะ หนึ่งล้านบาท ฮัลโหล นายทองอิน ฉันมีเรื่องจะให้นายช่วย ช่วยสืบหาคนคนหนึ่งให้ฉันหน่อย ว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน ด่วนเลยนะ ฮัลโหล ได้เรื่องยังไงบ้าง เจอตัวหรือยัง
เอ่อ ตอนเนี้ยครับ คุณหนูอยู่แถวอีสานนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ากำลังจะแต่งงานกับชายหนุ่มอีสานอะไรเนี่ยแหละครับ
ฮะ แต่งงานเหรอ
อืม ใช่ครับ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดอีกทีให้แน่ชัดนะครับ
แค่นี้แหละ โอเค โอเค แต่งงาน ท่านประธานคะท่านประธานดิฉันรู้แล้วค่ะว่าคุณหนูอยู่ที่ไหน แล้วพรุ่งนี้นะคะ คุณหนูกำลังจะแต่งงานกับคนบ้านนอกค่ะ
ฮะ อะไรนะคะคุณอาย ไม่ได้นะคะ ฉันไม่ยอมเด็ดขาดหรอกค่ะ ฉันไม่ยอมให้ลูกสาวของฉันนี่นะคะ ไปแต่งงานกับไอ้ผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้า รู้ถึงไหน อายเข้าไปถึงที่นั่น
ใช่ค่ะ มีลูกสาวเนี่ยก็เหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านนะคะ
คุณอาย
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
งั้น บอกจิมมี่นะคะ เอารถออกด่วนเลยค่ะคุณอาย
ได้ค่ะ จิมมี่ เอารถออก
พี่อินยังไม่มาเหรอคะ
นั่นน่ะสิ รอนานแล้วเนี่ย วันนี้คุณแต่งตัวสวยมากเลยนะ
คุณก็ดูดีเหมือนกันค่ะ
อ่ะดวงถ้าเดินบ่เนี่ยพร้อมแล้วไอ้เตรียมสินสอดไว้เรียบร้อย ไป
ไปพี่
ไป
หยุด
อย่างน้อบาทเนี่ยพ่อปลาแท็กซี่แท้เขียวเหลือง
หยุดเดี๋ยวนี้
แม่มาได้ไงคะ
นี่มะปาง แม่ไม่ยอมให้แกแต่งงานกับไอ้คนบ้านนอกนี่หรอกนะกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามาสร้างบ้านแท้เนี่ยฮะ
อะไร
เด็กน้อยเขามากกันแหมมากีดกันอย่างนี้เนี่ย
รักเลิกอะไรของแกแกอย่ามาพูดมาก ถ้าพวกแกไม่มีเงินสิบล้านมากองตรงหน้าฉันนะ ก็อย่าหวังว่าจะได้แต่งกับลูกสาวของฉัน
แม่คะ พี่โด่งเขาจะไปหามาจากไหนคะ หนูกับพี่โด่งรักกันนะคะแม่
รักกันงั้นเหรอ แกจะยอมกัดก้อนเกลือกินกับมันเลยหรือไงฮะ
คุณแม่ครับ ถึงผมจะเป็นคนบ้านนอกนะแต่ผมก็ไม่ยอมให้คนที่ผมรักอ่ะกัดก้อนเกลือกินหรอกครับ
เอานี่เอาเอา
จะบ้าหรือไง เอาติบข้าวให้ฉันทำไมอ่ะอายเอาไป
แล้วลองเปิดดูนะ
กำลังหิวข้าวพอดีเลยค่ะ
เออ
ไหนดูซิที่กระติบข้าวเหนียวเนี่ยมันมีอะไร เงิน
อายอะไร อุ้ยอายเงินจริงๆด้วยโอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่นะครับ เงินสิบล้าน ตอนแรกผมคิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์มะปรางนะครับแต่ดันเกิดเรื่องนี้มาซะก่อน
คุณโด่งคะ สิบล้านเลยเหรอคะ
ทำไมพี่โด่งมีเงินเยอะขนาดนี้คะ หนูไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
น้องมะปรางสิบลายได้จากไหนเนาะ คือโด่งเนี่ยเขาเป็นลูกไส้คนเดียวของเจ้าของโรงสีนะ ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยล่ะเนี่ย
ค่ะ
เออแล้วพ่อเพิ่นก็ทิมมรดกไว้ให้เนี่ยอ้ายแล้วก็ โด่งอ่ะ ร้อยล้าน
โอ้โห
ร้อยล้านเลยเหรอคะ
แมน
งั้นแสดงว่าฉันเนี่ยมองคนผิดไปเลยเนี่ย งั้นฉันขอโทษพวกคุณด้วยนะ ที่มองพวกคุณผิดไปนะคะนะคะคุณโดง
เออคุณแม่ครับ
อะไรคะ
ผมว่าคุณแม่น่ะคิดบวกบ้างก็ดีนะครับ อย่ามองคนที่ภายนอก จะรวยหรือจนน่ะก็คนเหมือนกันนะครับ
ค่ะคุณลูกเขยโดง นี่ยายกระติบข้าวมา ฉัน <laughs> พร้อมแต่งเลยใช่ไหมคะคุณแม่ก็มายืนตรงหน้าแล้วค่ะ <laughs> เนาะ
แต่งเลยค่ะ